ดีนะไม่มียาแถมมาด้วยครับ <laughs> พระบ้านหนึ่งหนึ่งชุดครับ อันนี้คือเตรียมกำลังจะไลฟ์นะครับ ผมก็อ่าอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวกำลังจะแกะนะ นี่ ดูดิพี่ๆหลวงปู่แพ้วนะครับสององค์นี้ครับเช่าออนไลน์นะครับ ทางบ้านๆเลย อันนี้จะเป็นพระนะครับส่งมาทางออนไลน์นะครับ แล้วก็เราผมจะมองจากภาพก่อนนะครับ ว่าพระเนี่ย อ่าผมมีมุมไหมแล้วก็จะทำราคาไปเลย นะพอทำราคาไปพี่ก็เปิดมาพอเปิดมาเสร็จปุ๊บก็ถ้าราคาได้ผมก็ซื้อ อ่าแล้วก็ส่งพระมานะครับ พระแท้ตรงภาพก็รับก็รับอ่าก็โอนให้เลยตามที่ตกลงครับ แค่นั้นเลย นะอันนี้ก็ที่ตัง เอฟ ซี แปดแปดแปด คือเป็น ไอ ดี บ้านเขียวครับอ่านี่ก็แอดมาได้เลยใครมีพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่แพ้วและหลวงพ่ออื่นๆนะครับลองส่งภาพมาได้ อ่านี่ครับโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยครับจะเช่าให้ได้ราคาค่อนข้างสูงเพราะผมเอาพระมีมุมได้มากกว่าก็จะเช่าได้ราคาหน่อย อันนี้นะครับก็จะเป็นพระที่ได้มานะก็จะมีนางพญาสามองค์เลยครับแท้หมดเลยนะ อืมได้เป็นพระเนื้อดินเนื้อดินจะพลาจะไม่แรงมากนะครับถ้าเป็นเนื้อแหวกม่านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูก็ได้ถ้าเป็นเนื้อแหวกม่านแบบนี้ผมรับเช่า หลักอ่าหลักหมื่นได้เงินหมื่นแน่ๆถ้าไม่บินไม่แตกไม่หักนะได้เงินหมื่นแน่ๆอ่าถ้าแบบนี้จะไม่แพงครับอ่าอยู่หลักร้อยถึงพันต้นๆอืมตามความสวยนะครับเป็นพระที่ทอดพิมพ์อีกทีนึง นะและเป็นเนื้อดินนะครับแต่ได้พระแท้และทันใช้แทนเนื้อแหวกม่านได้เลยนี่ อ่าแล้วก็ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะใช้สามองค์นี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับ อืมหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับนี่ เป็นรูปเหมือนแล้วก็ต่ออ่าต่อเงินต่อทองนะครับหลวงปู่แพ้ว ชุดนี้ก็จบมาไม่แรงมากนะครับก็ใครอยากได้พระเครื่องนะครับที่แท้ทันนะครับเน้นแท้ทันเลยมาติดตามไว้แล้วก็ได้เจอกันในไลฟ์นะครับผมจะไลฟ์ประมาณหนึ่งถึงสองทุ่มทุกวันที่บ้านฟ้านะครับ search เลยตังธัชพล เอฟ ซี ครับ กดติดตามและเข้ามารอลุยกันได้เลยครับวันนี้สวัสดีครับพี่ๆ